สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี ยี่สิบ ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
สวัสดีครับ อยู่กับผมนายไอซ์กับรายการ OverclockzoneTV ในส่วนของการแกะกล่อง motherboard หรือว่าเมนบอร์ดครับ วันนี้เรายังคงอยู่กับพื้นฐานของเมนบอร์ดที่มีชิปเซ็ต H เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเอง วันนี้เป็นเมนบอร์ดจากทางนี่เลยครับ ASUS ในรุ่น พี แปด H เจ็ดสิบเจ็ด M เป็นเมนบอร์ดที่มีขนาด Micro-ATX นะครับ ความน่าสนใจจะเป็นอย่างไร จะครบถ้วนไหม เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลยแล้วกันอ่า อย่างแรกครับ แน่นอนครับ คู่มือในการใช้งานแล้วก็ติดตั้งนะครับ User Manual นั่นเอง ต่อมาครับ แผ่น Software Driver หนึ่งแผ่นพร้อม Utility ต่างๆ ของทาง ASUS ฝาปิดนี่ครับ ไอ โอ Shield หรือว่าฝาปิด Back Panel หนึ่งอัน สาย SATA หก Gigabit per sec ครับ สีขาว เอ้ย สีดำหัวสีขาวนะครับ ให้มา สอง เส้น แล้วที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของตัวเมนบอร์ดที่ใส่มาอยู่ในถุงกันไฟฟ้าสถิต เรามาดูที่ตัวเมนบอร์ดกันเลยครับ นี่คือหน้าตาของเมนบอร์ดนะครับ ASUS พี แปด H เจ็ดสิบเจ็ด M ตัวนี้ แน่นอนครับ ไซส์อย่างที่ผมบอกตอนแรกคือ Micro-ATX สีของ พี ซี บี ครับ เป็นสีดำน้ำตาลตามแบบฉบับของ ASUS เขาแหละนะครับ เป็นยังไงครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ยี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตร คูณ ยี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตร ซ็อกเก็ตของ ซี พี ยู ครับ เป็น Intel แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ รองรับ Gen สอง Gen สาม Ivy Bridge นั่นเอง รอบๆซ็อกเก็ตครับ เป็นในส่วนของชุดภาคจ่ายไฟแบบ หก เฟส นะครับ ไม่มี sink หรือว่าชุดระบายความร้อนมาให้ ด้านบนซ้ายมือครับ เป็นในส่วนของปลั๊กไฟเลี้ยงของ ซี พี ยู แปด pin หนึ่งหัว สีฟ้าอ่อนๆ ถัดมาทางด้านขวาครับ เป็นในส่วนของปลั๊กไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ pin ครับ อยู่ด้านขวาของตัวเมนบอร์ด สีฟ้าอ่อนๆเหมือนกัน ทางซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของสล็อตแรมนะครับ รองรับสูงสุดถึง สามสิบสอง กิก bus พันแปดร้อย เมื่อทำการ Overclock นะครับ ต่ำกว่านั้นมารองรับได้หมด ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยครับ internal ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีกหนึ่งหัวนะครับ ต่อออกไปสู่ที่หน้าเคส มาดูที่ expansion slot กันบ้าง อย่างแรกครับ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ นะครับ หนึ่ง สล็อต สิบหก เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้ ด้านล่างครับเป็นในส่วนของนี่เลย พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เหมือนกันแต่วิ่งแค่ สี่ เอ็กซ์ นะครับรองรับ Crossfire ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ พี ซี ไอ อี หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็สล็อต พี ซี ไอ ธรรมดาอีก หนึ่ง สล็อต ทางด้านขวานี่เลยจะเป็นในส่วนของพอร์ต SATA สามจุดศูนย์ หก Gigabit per sec นะครับ ให้มา สอง พอร์ต สี่ พอร์ตด้านล่างก็จะเป็น SATA สองจุดศูนย์ สาม Gigabit per sec เหมือนเดิม ชิปเซ็ต H เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มี Heatsink ตัวเล็กๆ สีน้ำเงินมาให้ด้วย แล้วก็มีโลโก้ ASUS เดี๋ยวเรามาว่ากันที่พอร์ตเชื่อมต่อที่ Back I O Panel กันบ้าง อย่างแรกครับนี่เลย พี เอส ทู สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ดเลือกเอาครับอย่างใดอย่างหนึ่ง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันสองร้อย แล้วนี่ครับ เอส พี ดี ไอ เอฟ Output ดี วี ไอ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกัน ด้านบนครับ D-Sub สิบห้า pin ครับ สองพันสี่สิบแปดคูณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ถัดมา ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หัวสีน้ำเงินอีก สอง พอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของ อาร์ เจ สี่สิบห้า หรือว่าพอร์ต แลน สุดท้ายก็คือ Audio Jack ครับ แบบ แปด Channel ครบถ้วนนะครับสำหรับเมนบอร์ด ASUS พี แปด H เจ็ดสิบเจ็ด M ตัวนี้นะครับเทคโนโลยีต่างๆยังคงมีอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็น จี พี ยู Boost นะครับ DigiPlus วี อาร์ เอ็ม ผมขออ่านเลยแล้วกัน UEFI Bios ก็มีนะโอเค Mem OK ก็มีนะครับ จริงๆแล้วปุ่มนี้ต้องมีอยู่แล้ว ASUS ให้มาทุกตัวสำหรับเมนบอร์ดนะครับผลทดสอบครับ ผมขอให้เข้าไปติดตามที่หน้าเว็บ overclockzone dot com ตรงนั้นจะมีผลทดสอบแบบละเอียดให้ได้ดูอย่างแน่นอน วันนี้ครับ ผมและทีมงาน OverclockzoneTV ต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS Tech ครับ ที่ได้ส่งเมนบอร์ด ASUS พี แปด H เจ็ดสิบเจ็ด M ตัวนี้มาให้กับเราได้ทำการรีวิวกันนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ ต้องติดตามจริงๆครับ เราจะมีอะไรมาให้ได้รับชมกันบ้างสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ